วงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณ ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2560 เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา 15:09 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2560 ณ อาคารใหม่สวนอัมพรเป็นวันที่สองจัดโดยสภากาชาดไทยเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องจนเป็นผลปรากฏรวมทั้งผู้บริจาคโลหิต 50 ครั้งและ 75 ครั้งเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วย ในวันนี้มีผู้อุปการะคุณที่ช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยในด้านต่างๆเข้ารับประทานเหรียญกาชาดสมนาคุณรวมจำนวน 1,379 ราย ประกอบด้วยภิกษุสงฆ์รับประทานพัดกาชาด 36 รูป ผู้มีอุปการะคุณรับประทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 จำนวน 345 ราย และเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 จำนวน 998 ราย